สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะผมวันนี้ครับเกิดสภาพพี่น้องเบิงควายงามๆราคาดีเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาอยู่ที่อำเภออากาศอำนวยนะครับจังหวัดสกลนคร นะครับมาไกลเลยนะครับผมวันนี้นะครับมาอยู่ที่คอกควายของพ่อลุงใจ นะครับวันนี้พอเพิ่นมีควายงามมาเปิดอยู่หลายตัวนะครับว่าจะเป็นสาวสวยนะครับคนไม่ลูกงามๆนะครับมาเปิดวันนี้เดี๋ยวสีขับสอบถามข้อมูลว่าเพิ่นสิเปิดราคาอย่างเนี้ย นะครับผม สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อลุงใจนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าบอกตำแหน่งที่ตั้งเขานะครับผม
อยู่บ้านทำเต้าครับ ตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับ
วันนี้ มีโอกาสได้มานะครับเปิดควายงามทางสกลนะครับอยู่อำเภออากาศอำนวยนะครับผมมาไกลเลยนะครับมีของงามอยู่หลายตัวนะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอาตัวแรกก้อนนะครับผมเป็น อันนี้เป็นควายสาวเนาะ
ควายสาวครับ
ควายสาวเป็นลูกสาวของใครครับเนี่ย
ลูก ลูกสาวเก้าเจริญครับ
ลูกสาวเก่าเจริญมีซื้อป่ะครับ
ซื้อแม่สวยครับ
น้องสวยเนาะ
น้องสวยครับน้องสวย
อายุของเพิ่น
ปีห้าเดือนครับ
ปีห้าเดือน
ครับ
นะครับสูงที่
ร้อยสามสิบเอ็ดแต่ประกันที่ร้อยสามสิบครับ
ประกันไว้ร้อยสามสิบเนาะ
ครับ
นี่คือเขาเขาวัดเขาวัดจากพื้นปูนนี่เนาะ
ครับว่าจากช่องนี่แหละครับช่องช่องพื้นปูนนี่แหละครับ
อ๋อนะครับผม อ่ะขอเบิ่งเอกสารก้อนครับนี่คือลูกสาวก็เจริญนะครับกำหนดคลอดก็ตามใบเพื่อนนี่เนาะ
ครับ
นะครับมกราหกสี่ นี่ครับหลอดเหลืองก็เจริญ สูงที่ร้อยสามสิบบวก
ครับ
มาเบิ่งความงามของเพื่อนนะครับสวยเลยสวยสมซื่อ มุ้ยตำหนินะพอเนาะ
ครับบอครับรับประกันตำหนิครับ
รับประกันตำหนินาเขาสวยครับเขาเปิดงาม นี่ครับตาแต้มแก้มจำอ่องข้อมีครบนะครับสามอ่องพร้อมนะครับเนาะ
ครับ
โอกเผาใหญ่ครับเบิ่งเอาพี่น้องครับเบิ่ง
เล็บเพิ่นกระมนดีจ้ะครับเล็บสวยครับ
เล็บสวยเนาะเล็บดีเป็นสีสีเหล้าเนาะ
ครับ ครับ
สีออกแล้วเหล้าทั้งเอ่อท้องๆหน่อยนะครับสไตล์ลูกเก่าเจริญ
ครับ ครับ
นะครับหนาใหญ่ครับตัวนี้เบิ่งเอาพี่น้องครับท้ายนี่บ่แม่นร้อย สามสิบ
ครับถ่ายยัง
สามสามสี่บ่ครับ
ครับถ่ายสูงยังไปได้อยู่นะครับยังสูงได้อีกครับ
ท้ายยกสูงเนาะ
ครับครับ
เพิ่นก็ใช้เรื่องความ หนาเนาะพอเนาะ
ครับอ่างอยู่มีครับมีอ่างอยู่ครับอ่างลึกอยู่ครับ
อ่างดี
ครับ
คอหนานะครับเบิ่งเอา
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งขวนเบิ่งก้อนนะครับมีขวนดีป่ะเนี่ย
ครับ
กระโหลกง่ายพี่น้องครับเบิ่งกระโหลกเพิ่น
ครับโอ้ดีครับเชื่องอยู่ครับครับ
หูเนาะ บั้นท้ายสวย หางเป็นพวงงาม หางเบิ่งนมมันก่อนนมสีเต้า นี่ครับสวยๆเลยนะครับผม หางก็งามดีพี่น้องครับผู้ที่ว่าตามหาสาวสวย นะครับโครงสร้างดี นะลูกสาวก็จะเลื่อนตัวนี้นะครับ สูงที่ร้อยสามสิบบวกแล้วเบิ่งเล็บเพิ่น เนี่ยเปิดเวลาไม่ได้พอตัวนี้
ตัวนี้เปิดสิบเจ็ดห้าพันครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเนาะ
ครับผม
ราคานี่ต่อรองกันได้
ครับต่อรองได้ครับคุยกันได้ครับ
คุยกันได้นะครับเพื่อพี่น้องที่ว่าอยากได้ไปพัฒนาต่อนะครับ
ครับครับ
เพิ่นก็สิเด่นเรื่องของโครงสร้างนะครับหนาใหญ่ตัวนี้
ครับ ครับ
บอกเบอร์พี่น้องไว้ก่อนครับพ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสองเก้าเจ็ดแปดหนึ่งสี่ครับ
เบอร์โทรของพ่อลุงใจเนาะ
ครับ
นะครับเปิดควายสาวตัวแรกไว้ลูกสาวก็จะเลื่อน ปีห้าเดือนสูงร้อยสามสิบหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท ราคานี่ต่อรองกันได้
ครับ
คันพี่น้องอยู่ทางไกลก็มีรถส่งให้เนาะ
ครับครับครับ
หารถส่งให้ได้
ครับ
ว่าจะคุยราคากันได้
เรื่องทรงจังคุยราคากันจังว่ากันนะครับผม
ครับผม
ครับครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับ มาเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผมเป็นแม่พันธุ์สวยๆนะครับ ที่ว่าเพิ่งผสมเนาะ
ครับเพิ่งผสมครับ
แม่พันธุ์ตัวนี้ไม่ซื้อป่ะครับเนี่ยพ่อ
แม่สายฝนครับ
แม่สายฝนเราก่อเพิ่นมากเลยครับ
ก็สิเป็นคุยสายพัฒนาสายอีสานเท่านี้แหละครับ
สายอีสานเฮาเนาะ
ครับครับ
สูงที่
ร้อยสี่สิบสามแต่ประกันร้อยสี่สิบสองครับ
ประกันใบลอยสี่สิบสอง สถานะท้องของเพิ่นก็คือท้องที่
ท้องที่สองเพิ่งสมครับเพิ่งผสม
ท้องที่สองเพิ่งผสมของ
สร้างอุดรครับ
ช้างอุดร
ผ่านรอบแล้วล่ะครับ <laughs> พอดีผ่านรอบแล้วครับ
ผสมไอ อยู่นี่เนาะ
อยู่อยู่คอกนี่เลยครับ
อยู่คอกเลยเนาะ
ครับครับครับ
นะครับผมตั้งแต่ยี่สิบมิถุนา
ครับครับ
กะสิเขารอบนึงพอดี
ครับสิเขารอบพอดีครับ
อ่านได้รุ่นเลย
ครับครับ
บ่มีอาการแค่พอ
กับบ่บ่มีอากาศนะครับ
ได้รุ่นเลยเนาะไหนติดแล้วเนาะ
ครับให้ไปรุ่นเอาครับ
นะครับผม ค่อยวิ่งตรงนี้ยัง
บอครับก็คันมามีก็คือหางเพิ่นมีนิดนึงครับ
ตรงหางก็คือ
นี่ครับตรงหางนี่ตรงหางเพิ่นสิเป็นนี่ครับนี่ครับบอกกันเลยครับตัวนี้ตัวนี้
ตรงใดพอ
นี่ครับ
มันเป็นไอลักษณะใดก็
มันเป็นเคลื่อนว่าไงลงมาจะมีดุกนั่นมันคือเคลื่อนคืองอบ่แม่นงอครับมันดุกนึงครับ
อ๋อ รอยโดนเหยียบแต่หน่อยแต่อาจจะเป็นสี่เนาะแต่ไม่ได้ง้อหลาย
ครับ ครับประมาณนั้นแหละครับ บ่บ่ครับนิดเดียวครับ
เดี๋ยวเขาจะให้พี่น้องเบิ่งกัน
ครับจะมาบอกบอกบอกก่อนนะครับ
นะครับอันนี้คือบอกบอกบอกก่อนเนาะ
ครับครับมีตำหนิ
เขาซ่อนสวยหนาคม
ครับ
นะครับ แข้งขาโอกเผานะครับสูงที่ร้อยสี่สิบสามนะครับนี่พี่น้องครับ
แต่ประกัน
ลำตัวยาวเนาะ
ครับ
ขวนดีพร้อม
ครับครับควรตกส่วงทั้งสองเลยครับ
เบิ้งขวนเพิ่นก้อนขวนดีพี่น้องครับขวนตกสวงขวา
ครับควร ตกส่วงทั้งสองเลยครับทั้งสองข้างครับควรตกส่วงหยุดหยุดหยุดนะครับ
อ่ะเบิ้ง กกหางพุ่มหางเพิ่นก้อนนี่ครับกับบ่ได้บ่ได้คดหลาย
ไม่ได้หลายนะครับนิดเดียวครับ
นะครับแต่ว่าหางนี่งามครับหางมันพั่ว
ครับหางเป็นพวกงามเห็นนะครับหยุด
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งนมกันนมไม่ร้อยดูชัดเจนนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
นมซีเต้า
ครับ
ขวนฟังนี่กับตกสวงด้วยกัน
ตกส่วงด้วยกันครับ
อ๋อขวนดีพี่น้องครับเบิ้งเอา นะครับขวนดีพี่น้องตื่นนิดนึง
ควรครบควรหลายครับ
โอ้ขวนหลายพี่น้องครับนี่ข้อหนาดีนะพ่อ
ครับครับครับ
ข้อหนาแข้งขาดีอ่ะเบิ้งเล็บเพิ่งก้อนเบิ้งตีนเพิ่น
ครับ
สวยครับแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับได้เป็นรุ่นลูกของช้างอุดร นะครับเติมเต็มความสูงของช้างอุดรเข้าไปอีก นะครับแม่สายฝนเนาะ
ครับ
สูงร้อยสี่สิบสองบวกนะครับ ท้องที่สองผสมของช้างอุดรไปแล้วพันสิเขารอบนึงพอดี
ครับ
ได้รุ่นเลย เปิดไว้ไหนไปพอ
เปิดสิบเจ็ดห้าครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเนาะ
ครับผมต่อรองกันได้ครับคุยกันได้ครับ
ราคานี่ก็ต้อนได้ คุยกันได้โอกาสติดสูง
ครับครับ
เพราะว่า
ผมยังเงียบอยู่ครับยังเสืออยู่มันบ่มีอาการกับสัตว์มันนะครับ
เขากับผสมอยู่ของเขาเลย
ครับผสมอยู่นี่เลยครับผสมอยู่คอกนี่ครับ
แล้วก็สังเกตตลอดเลย
ครับผม
อ่ะพี่น้องได้ไปรุ่นเลยนะครับ สวยครับตัวนี้จูงจูงให้ว่าจูงท่าเดินท่าย่างให้พี่น้องเบิ้ง นะครับเบิ้งโครงสร้างโดยร่วมกันอ่ะหมุนไปรอบนึงครับผม ให้พี่น้องเบิ้งท่าเดินท่าย่างมุ้ยมุ้ยตำหนิเนาะไอ้ที่ว่าขาทกหางดอกมุ้ย
บอครับ บอบอครับรับประกันครับในส่วนนั้นครับขาถกกลางดอกนี่รับประกันครับบ่มีครับ
รับประกัน นะครับผมหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ
ราคานี่ต่อรองกันได้นะครับได้เป็นลูกของช้างดอนในทองเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม
ครับ
มาเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับเป็นสาวสวยอีกตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้มีซื้อป่ะครับนี่
น้องกำไรครับเพิ่นไม่กำไรน้ำขาเพิ่นล่ะครับเลยห้องน้องกำไรครับ
อ๋อ น้องกำไลเป็นลูกสาวของ
เก้าเจริญครับ
เก้าเจริญอันนี้ปีจักเดือนครับนี่
อันนี้ปีเจ็ดเดือนครับ
ปีเจ็ดเดือนสูงที่
ร้อยสามสิบสี่แต่ประกันร้อยสามสามครับ
ประกันไว้ร้อยสามสิบสามเนาะ
ครับ
มีเอกสารด้วยกัน
มีครับมีครับ
ลูกสาวก็เจริญตัวนี้ นะครับไว้ปีเจ็ดเดือนนะครับตามใบเพิ่นนี่เนาะกำหนดคลอดตามนี้
ครับตามไป ครับ
นะครับหลอดมีครบ สูงที่ร้อยสามสิบ
สิบสามครับ
สามบวก
ครับ
มาเบิ่งความงามของเพิ่นอัตลักษณ์ชัดเจน นะครับหนาใหญ่กันตัวนี้
ครับหนาข้อหนาดีครับหนาเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่เป็นหยัง
โครงสร้างดีเลย เบิ่งเขาหนาอันทรงค่อยหน่อยเนาะ
หนาอ่อนหนาเด็กครับเพิ่นนี่ครับ
ว่ามัน หนาอ่อนหนาอ่อนนะครับผม
หนาอ่อนหนาเด็กหนาเพิ่นนี่ครับ
อ่ะเบิ่งหน้าตาหนาเขาเพิ่น
ครับ
หนาหวานสวยนะครับแข้งขาดีเป็นสีเหล้าสวย
ครับมะพร้าว
ขาไรสีขาเลย
ครับ
นะครับหนาใหญ่ นะครับอ้างดีอาจจะตื่นกินนิดนึงครับจุงออกมาให้เอกหน่อยครับ ให้น้องเบิ่ง ความงามของเพิ่นรอบๆกัน
ครับ
นะครับจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นขาใหญ่ดีนะพ่อเนาะ
เล็บ ขาใหญ่ครับเล็บเพิ่นก็เล็บม้วนดีครับเพิ่นนี่ครับ
เล็บดีตีนใหญ่นี่ครับ
ครับมะพร้าวในการ
ขาของไรซีขา
ข้อหนาครับเพิ่นนี่รายการนี้ครับ
ข้อนี่หนาตึ๊บพี่น้องครับนี่ขนาดยังบ่เต็มเด้อ
ครับ ครับครับ
อายุยังบ่ถึงเท่แต่ว่าพอได้อายุส่วนเพิ่นผสมนะพ่อเนาะ
ครับ
เนี่ยถ่ายสวย
ครับครับ
มุ้ยตำเนียง
บ่มีครับบ่มีครับรับประกันตำหนิครับ
อ่ะเบิ่งนมเพิ่นก่อนนะครับนมสีชมพูสวย
ครับครับนมซีเต้าครับหยุด
หางเลยขานะครับเป็นสีดอกเหล้างาม
ครับ
เนี่ยเบิ่งเอาผู้ที่ว่าตามหาพันธุกรรมนะครับของเก่าเจริญนะครับไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อ มันก็จะได้เรื่องความหนานะครับนี่
ครับ
สาวสวยตัวนี้
แข้งขาเพิ่นใหญ่ตัวนี้ครับ
ครับคอหนาขาใหญ่นะพ่อเนาะ
คอคอหนาครับครับ
อ่ะสวยครับตัวนี้สวย เนี่ยสำหรับน้องกำไลนะครับลูกสาวก็จะเลื่อนไว้ปีเจ็ดเดือน
ครับ
สูงร้อยสามสิบสามบวกเนาะ
ครับ
เปิดไปไหนเนี่ยพ่อ
เปิดที่สิบแปดครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่น
ครับผม
ราคานี่ก็ตอนให้เขา
ครับต่อได้คุยกันได้ครับต่อรองกันเบื้องครับ
มาเบิ้งตัวจริงกันได้ก่อนครับผู้ใดอยู่ใกล้เนาะ
ครับครับ
เขามาเบิ้งตัวจริงกันได้ นะครับสวยทุกตัวเลยนะครับที่ว่าเปิดมาสามตัวแล้วนะครับมีแต่ตัวสวยเลยนะครับเพื่อพี่น้องเห็นแล้วมักนำโทรมาคุยราคากันนะครับต่อกันได้ง่าย
ครับครับ ครับ
นะครับเอาเบิ้งเอาครับนี่ นี่ครับสวยโค้งสร้างเพิ่น โดยรอบกันอีกทีนึงนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสำหรับสาวสวยตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวเราไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม มาเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับอันนี้เป็นโคมแม่ลูกนะพ่อเนาะ
ครับโคมแม่ลูกครับ
โคมแม่ลูกเป็นควายลูกแรกป่ะครับเนี่ย
ลูกแรกครับครับตัวที่สองในท้องนะครับเพิ่งสมครับผ่านรอบแล้วครับ
อ๋อ เป็นลูกสาวเนาะ
ครับลูกสาวของปังแปดริ้วครับ
ลูกสาวปังแปดริ้วแม่พันธุ์นี่ตั้งซื้อป่ะครับนี่
แม่คูณครับ
แม่คูณเพิ่นเป็นสายเลยครับ
กสิสายอีสานท่านนี่แหละครับ
สายอีสานเนาะ
ครับครับ
สูงที่
ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกนะครับบอลลูนร้อยสี่สิบไปแล้วเนาะ
ครับครับบอลลุดครับประกันที่ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ
บอลลูนร้อยสี่สิบ ประกันร้อยสี่สิบเอ็ดเลย
ครับ
ลูกแรกมาความสูงที่ร้อยสี่สิบเอ็ด ลูกสาวปะปังจักเดือนครับ
ลูกสาวเพิ่นสามเดือนครับ
สามเดือนมีเอกสารครบเนาะ
มีครับ
อันนี้คือปังเป็นเลี้ยวคือลูกสาวเพิ่น
ครับ
นะครับกำหนดคลอดของเพิ่นกับเดือนมีนาเมื่อกี้เนาะ
ครับ
คลอดเดือนมีนา ราคาท้องที่สองผสมละ
ผสมทานรอบแล้วครับเก้าเจริญครับ
ผสมอยู่ฟาร์มเขาเนี่ยพอ
ผสมอยู่คอกอยู่ฟาร์มนี่นะครับ
อ๋อผสมอยู่คอกเนี่ยเนาะ
ครับครับ
ให้หมอผสมให้เลยนะครับผมตั้งแต่สิบสอง
ครับครับ
มีถุนาพันรอบไปครับนี่
ครับผ่านแล้วครับผ่านรอบแล้วครับก็
บ่มีอาการ
บ่มีอาการครับ
นายติดแล้วเนาะ
ครับครับก็ไปให้ไปรุ่นเอาครับคือว่าแล้วครับ
ไปรุ่นเอา แต่ว่าเขาก็ จับสัตว์แล้วก็เช็คให้แล้วก็สะสมให้เลยก็จะเลื่อน
ครับครับ
มาเบิ่งความงามของแม่พันธุ์ก่อนนะครับค่อยเบิ่งลูกกันลูกเพิ่นเขาคอกไปแล้ว
<laughs> หอนมันนะครับเขาเล่นครับผม
เบิ่งก้มหน้าลงนิดนึงเพราะตาแต้มชัดเจน
ครับ
กระดานเขาใหญ่เนาะ
ครับ
กระดานเขาสวยครับกระดานเขาใหญ่เลย นะครับบ่มีตำหนิทั้งแม่ทั้งลูก
บอครับบอครับ
คันมีตำหนิค่อยบอกกันเนาะ
ครับครับมีตัวนี้บอกครับ
ตัวใดที่มีตำหนิ แต่ว่าประกันตรงนี้ทุกตัว
ครับ
โอบข้าวดีเล็บดีนะครับ
ครับเล็บมนงามดีครับ
เล็บมนสวยลำตัวยาว
ครับ
นะครับให้นมดีขนาดนี้ป่ะ
ครับครับ
กกหางพุ่มหางหางพัวงามพี่น้องครับนี่หางพัวงาม
ครับ
นมสีเต่าใหญ่ๆเลยพี่น้องครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนมกัน นะครับนมสวย เล็บดี นะครับเนื้อหนังเต็มเลยขนาดลูกดูดนมเนาะ
ครับ
นะครับอ้างนี่ ผมไม่ยุบนะครับผมกินเจ๊งนะครับนี่
ครับกินเก่งครับ
อ่ะเดี๋ยวไปไล่ลูกออกมาให้ผมให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันครับเดี๋ยวจูงไปใกล้ๆมัดไว้ใกล้ๆปากคอกก็ได้ครับ
เอาลูกสาวคนออกมา
ก็ให้พี่น้องเบิ่งลูกน้ำกัน
ครับ อืมลูกสาว
อ่ะครับผมมาเบิ้งนะครับลูกสาวเพิ่นนะครับนี่คือลูกสาวปังเป็นริ้วอันนี้สามเดือนนะครับเนาะ
ครับสามเดือนครับ
สามเดือน ใจลูกออกมาพี่น้องครับเบิ้งเอาครับนี่
ครับตาแต้มดีครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนกล้าม เนื้อดีนะครับเบิ้ง โครงสร้าง นะครับมาดีเล็บซักดีขนาดพี่น้องครับเบิ้งเล็บเพิ่น เล็บน้อยนี่ครับเบิ้งเอา นมซีเต่ากันนะครับเนาะ
ครับครับ
คมไม่รู้คมนี่นะครับแม่
แม่คูณครับ
แม่คูณนะครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ด ลูกสาว
ปังแปดลี
ปังแปดริ้วสามเดือนแล้วก็ในท้องผสมของกอเจริญไปแล้ว
ครับ
พันหนึ่งรอบเปิดเวลาได้พอ
เปิดไปที่ยี่สิบสามหาครับ
สองแสนสามหมื่นห้าพัน
ครับ
ราคานี่ต่อรองกันได้เนาะ
ครับต่อรองกันได้ครับ
ได้เป็นรุ่นลูกที่สองในท้อง
ครับ
นะครับนายจะติดแล้วพอว่า นะครับผมเอาหัวเทว่าจะได้ไปพัฒนาต่อครับแม่พันธุ์นี่ครับโครงสร้างดีกับลูกสาวปังเป็นริ้วสองแสนสามหมื่นห้าพัน เดี๋ยวเราเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับผม มาเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับเป็นสาวน้อยสาวสวยอีกตัวหนึ่ง อันนี้ไม่ซื้อป่ะครับนี่
ซื้อ สาวหงครับ
น้องหงเนาะ
ครับ
น้องหงนี่เป็นลูกสาวของ
แก้วฟ้าครับ
แก้วฟ้าแต่ว่าออกมาดำเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นก็เป็นดำ
แม่เพิ่นดำครับ
อายุของเพิ่น
ปีสี่เดือนครับ
ปีสี่เดือนสูงที่
ร้อยยี่สิบเก้าครับ
ร้อยยี่สิบเก้า
ครับ
อันนี้เอกสารของเพิ่นบ่ครับนี่
ครับ
เป็นลูกสาวแก้วฟ้าเนาะ
ครับ
นี่ครับหลอดของเพิ่น เนี่ยใบของเอ่อใบเกิดของเพิ่น
ครับ
แม่ดำ ได้ออกมาเป็นน้องหง
ครับ
วัยปีสี่เดือนสูงร้อยยี่สิบเก้า
ครับ
เบื้องหน้าตาหน้าเขาเป็นก้อนเขาใหญ่ดีครับเนาะ
ครับ
เขาซ่อนสวยเขาใหญ่เลย นะครับผมอัตลักษณ์นี่มาครบนะครับอ่องคออกเข่าใหญ่ คอขาดี อ่ะเบื้องด้านคางกัน อ่างใหญ่นะครับเนาะตัวนี้เนาะ
ครับอ่างครับอ่างดีครับ
อ่างดี นะครับอ่างดีเลย
นี่แหละหยุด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 
เบื้องทางถ่ายเพิ่นก่อนนะครับอาจจะตื่นนิดนึงนะครับผม <laughs> ถ่ายง่ายดีพี่น้องครับนี่นมซีเต้านะครับสวยๆเลย
ครับนมซีเต้าครับ
เบื้องด้านนี้ก่อนนะเบื้องขวนเบื้องหยางเพิ่น นี่ครับ ขวนดีนะครับเจียวขึ้นเทิง อ่างดีเพิ่นก็เล่นเรื่องอ่างตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่างไงแต่หน่อยเลย และสลับสาวน้อยตัวนี้นะครับลูกสาวแก้วฟ้า ปีสี่เดือนสูงได้ยี่สิบเก้า เปิดไม่ได้เลยพอ
เปิดไปที่สิบสองครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นราคานี่ก็ตอนที่เก่า
ครับต่อได้คือเก่าครับคุยกันได้ครับ
บอกเบอร์พี่น้องไปแล้วนึงครับผม
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองเก้าเจ็ดแปดหนึ่งสี่
ของพ่อลุงใจ
ครับ
นะครับอยู่บ้านยังก็ครับผม
บ้านทำเตาครับ
บ้านทำเต้าอำเภออากาศอำนวยนะครับเนาะ
ครับอำเภออากาศอำนวยครับ
จังหวัดสกลนครมื่อนี้มีโอกาสได้มาเปิดควายงามทางสกลนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ไปพัฒนาต่อนะครับมีหลายตัว
ครับ
นะครับผมบ่ว่าจะเป็นอาจุงเข้าไปเลยครับผมบ่ว่าจะเป็นลูกสาวของ อ่าตัวแรกลูกสาว
ก็จะเลื่อนครับ
ก็เจริญ ก็เจริญมีสองตัวครับเนาะ
ครับสองตัวครับ
แล้วก็มีแม่พันธุ์ใหญ่ๆหันนะครับเพิ่งผสมช้างดอนไว้
ครับ
แล้วก็มีแม่ลูกสวยๆนะครับของ
ครับ
ลูกสาวปังแปดริ้ว
ครับ
อ๋อมักตัวใดก็ค่อยโทรมาต่อรองพูดคุยกันต้อนทุกตัว
ครับ
เนี่ยครับผม วันนี้พาพี่น้องมานะครับ เบิ่งควายงามทางสกลนะครับมักตัวใดก็โทรหาทางพ่อลุงใจโดยตรงเลย นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีเกิดสภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องในชาติพ่อเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ